และมาวันนี้เราจะมาสอนคุณผู้ชมเราทำการเพิ่มยอดผู้ติดตามลงในตัวโปรไฟล์ IG ของตัวเองสำหรับใครที่ไม่มียอดผู้ติดตามหรือว่าอยากจะเปิดการมองเห็นของโปรไฟล์หรือว่าเพิ่มฐานของผู้ติดตามลองให้มาดูและทำตามกันไปได้แบบง่ายๆโดยวิธีขั้นตอนแรกให้เราก็ได้เข้ามาในตัวเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า smm Dula และจะมีลิงก์ของเว็บไซต์ทิ้งเอาไว้ให้ก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานตามๆกันได้เนาะแล้วพอได้เข้ามากันได้แล้วแบบนี้ในตัวเว็บไซต์เขาก็จะมีได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่อาจจะไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เลย โดยการกดเข้ามาสมัครกันไปแล้วที่หน้าต่างการสมัครเขาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ โดยให้เราสามารถที่จะมาทำการสมัครกันได้2รูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail หรือว่าอยากจะกรอกข้อมูลตามหัวข้อที่ได้กำหนดกันเอาไว้แบบนี้ เราก็สามารถที่จะเลือกเพื่อทำการสมัครสมาชิกกันไปได้คือถ้าว่าใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วหรือว่าสมัครกันไปเสร็จแล้ว ก็ให้กดย้อนกลับมาแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันไปได้เลยเนาะแล้วกดลงชื่อใช้งาน แล้วก็ทีนี้เราก็จะได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์เว็บไซต์นั้นตอนแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้กันเลย โดยมีหัวข้อแล้วก็หมวดหมู่บริการหน้าต่างให้กับเราได้มาเลือกใช้งาน แล้วก็มียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ให้กับเราได้มาทำการในจุดต่างๆตรงด้านนี้ แล้วถ้าเกิดว่าใครได้เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์ไปครั้งแรกไม่มียอดเงินที่อยู่ตรงนี้ อาจจะเติมเงินกันก่อนเนาะให้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้ที่คำว่าเติมเงิน โดยการกดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างคำว่าเติมเงินตรงนี้เขาก็ได้เป็นหน้าต่างประมาณนี้ให้กับเราได้เข้ามาเพื่อได้ทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆโดยเข้ามากันแล้วกดคลิกเข้าไปที่คำว่าช่องทางแล้วเขาก็ได้มีช่องทางเติมเงินเป็นแบบนี้4ช่องทาง ให้กับเราได้เลือกเติมเงินไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code เป็น True Money Wallet Cryptocurrency หรือว่า Perfect Money ก็ถ้าหากว่าใครที่อยากจะเติมเงินช่องทางอะไรใน4ช่องทางนี้พอเลือกกันไปแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้เลย หรือถ้าว่าใครที่ได้เติมเงินกันไปอยู่แล้ว หรือว่ามียอดเงินกันแล้วถ้าย้อนกลับมาที่ตัวหน้าต่างแรกเพื่อที่จะมาใช้งานและทำการต่างๆกันได้เลยเนาะอย่างในวันนี้เราก็ต้องการจะทำการเพิ่มในส่วนของ ยอดผู้ติดตามของตัว IG ของเราเราก็กดคลิกเข้าไปเลยที่ตัวแพลตฟอร์มของ IG แล้วพอได้เลือกกันได้แล้วที่ตัวแพลตฟอร์มของ IG เราเนาะทีนี้เราก็ให้มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่กันไปได้เลยเนาะ หมวดหมู่ของเราเนาะว่าเพิ่มผู้ติดตาม IG ก็จะอยู่แถวๆนี้เลยอยู่อันบนแรกนี้อยู่แล้วเราก็กดเลือกกันได้เลย อย่างของเราจะขอเลือกเป็นอันที่2นี้ที่รับประกัน30วัน แต่พอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่ประมาณนี้ก็ให้เลือกกันต่อที่ตัวบริการ บริการก็ได้ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย เราจะขอเลือกเป็นอันแรกแล้วกันคุณผู้ชมก็เลือกตามต้องการกันได้เลย และเมื่อเลือกกันได้แล้วทั้งตัวหมวดหมู่และบริการประมาณนี้ทีนี้ก็ให้เราได้กดย้อนกลับมาที่ตัวโปรไฟล์ของ IG เราเพื่อทำการลองลิงก์เนาะ ก็จะประมาณนี้เลย และพอได้ลิงก์ตัวโปรไฟล์ IG ทีนี้ให้เอาลิงก์กลับมาวาง และพอได้วางลิงก์กันไปได้ทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม เราใส่จำนวน100แล้วกัน และพอได้ใส่จำนวนจำนวนได้แล้วทีนี้ให้กด2ตัวที่ตรงด้านล่างกันไปเลย ก็ได้เสร็จสิ้นกันแล้วเนาะเราก็จะมีระบบของตัวออเดอร์เว็บไซต์ขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้ เราก็ถือว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นกันแล้ว แล้วเราก็สามารถที่จะเช็คดูออเดอร์หรือว่ารายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้หากว่ากดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ครับว่าเติมเงิน เอ้ยไม่ใช่เติมเงินเนาะประวัติการสั่งซื้อกดดูที่ตรงด้านบนนี้เลย พอได้กดเข้ามาฟังที่ประวัติการสั่งซื้อเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ ให้กับเราได้เข้ามาเพื่อที่จะมาทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆหากว่าใครเนาะไม่ใช่เติมเงินเข้ามาเช็คดูออเดอร์กันได้แบบง่ายๆเนาะหากว่าออเดอร์ของเราสั่งซื้อกันไปเสร็จแล้วอยากจะเช็คดูรายละเอียดกันนะว่าออเดอร์มีปัญหาอะไรยังไงไหมก็เข้ามาดูกันได้เลยกับตรงนี้แต่กับตรงด้านนี้ และสำหรับใครที่เข้ามาเช็คดูกันแล้วตัวออเดอร์มีการยกเลิกหรือว่ามีปัญหาขัดข้อง ก็จะได้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปได้แล้วที่คำว่าตั๋ว ในส่วนของคำว่าตั๋วเขาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้โดยให้เราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการแจ้งปัญหากับแอดมินกันได้ โดยการเข้ามากันแล้วก็พิมพ์หัวข้อหรือว่าข้อความหากว่าเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงเราพิมพ์กันไปเลย2ช่องทางนี้ก็พิมพ์กันไปเลยหรือว่าใครที่อยากจะแนบรูปภาพก็ให้แคปรูปภาพมาแล้วก็กดที่ตรงด้านล่างนี้ก็จะเป็นการแนบรูปภาพให้กับแอดมินได้เห็นปัญหาของเรากันได้ด้วยเนาะ หรือสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานกันไปแล้วสั่งซื้อกันไปแล้วออเดอร์ไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้องอะไรก็อยากที่จะดูยอดก็ลองให้ย้อนกลับมาดูกันก่อนได้นะว่าผู้ติดตามจะขึ้นมาบ้างไหมหรือว่าจะเป็นยังไงอย่างในตอนนี้ก็จะมียอดของเดิมอยู่ที่4เราก็มาลองในหน้าจอดูกันไปนะว่าจะขึ้นมาบ้างไหม แล้วเป็นนี้แล้วเนาะหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่จากเมื่อกี้ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของในตัวโปรไฟล์จีของเราเขาได้กำลังการเพิ่มมาเป็น72ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็จากกี้ของเดิมถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะมีอยู่ที่6หรือ7นี่แหละเนาะเดี๋ยวขึ้นมาเป็น72แล้วค่อยขึ้นมาเป็น75ประมาณนี้กันแล้วจะขึ้นมาเรื่อยๆให้กับเราเลยเนาะก็จะมาเป็นประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจยังไม่ได้เข้ามาใช้งานก็สามารถที่จะกดเข้ามาและลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่เอาไว้ให้ในส่วนแคปชั่นหรือว่าในใต้คอมเมนต์ก็สามารถที่กดเข้ามาใช้งานได้หรือใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วสนใจหัวข้อเพิ่มเติมอะไรยังไงตัวเว็บไซต์ก็จะมีหัวข้อและหมวดหมู่บริการให้กับเราได้เลือกใช้งานประมาณนี้กันเลย หรือใครที่เข้ามาอยากจะแนะนำเพื่อนหรือว่าคนอื่นๆได้เข้ามาใช้งานตัวเว็บไซต์ยังมีหัวข้ออยู่ตรงด้านนี้เป็นคำว่าแนะนำเพื่อนให้กับเราได้กดเข้ามาเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ไปส่งให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักกันได้เพื่อเป็นการแนะนำแล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับในการใช้งานและหัวข้อต่างๆก็จะมีประมาณนี้หากใครที่เข้ามาชมสนใจก็ลองเข้ามาดูหรือดูกันแล้วทำตามกันแล้วสำหรับในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณนะ